เออเออมื้อนี้เป็นลูกน้องเชฟตามเพิ่นครับ เพิ่นได้ปลาแล้วได้เป็นลูกน้องเพิ่น นั่งเฝ้าปิ้งปลาอยู่นี่ อ้าว ออกซ้ำโอ้ย
ออกโอ้ย
เยื่อมเบิงโอ้
โอ้ย โอ้ย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
มัน หายแล้วบ่ ไปเฮา ปิ้งปลานั่งลิ้นเศร้าเมื่อยซะก่อนจะย้ายไปมองใหม่ดอก มองเลยบรรยากาศดีๆก็ว่ากันไป
แต่ว่างวดก่อนหมดยางรถเป็นเส้นครับ
มีใครว่ายังเฮานอนอยู่นี่เนาะ
เออบ่มี
เพิ่นภูมิใจหลายเด้อมื้อนี้
<laughs>
สองอาทิตย์แล้วบ่ทันได้จักโตว่าหั่น
เออ ที่นี่ได้สองตัวเลยเนาะเฮาเนาะ
เออ
ป้าโชคดีดี
เพิ่นมาตั้งแต่
ที่ถือเลขบ่ว่างวดนี้ นี่ครับเมนูสูตรพิเศษของเชฟตามเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะ เอา เดี๋ยวมันใกล้เคียงก่อนเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งมันจะเป็นตาแซ่บส่ำใด
แม่นปลาอบหิมะเด้อครับ
ไปลงไป
เออๆมื้อนี้เป็นลูกน้องเชฟตามเพิ่นครับเพิ่นได้ปลาแล้วได้เป็นลูกน้องเพิ่น นั่งเฝ้าปิ้งปลาอยู่นี่ อ้าว ออกซ้ำโอ้ย
<laughs> ออกโอ้ย
เอื้อมเบิ่งโอ้
โอ้ย โอ้ย <laughs> จ๊ะเอ๋กันอยู่นี่ เอาหอดใส่แล้วเฮาเกยแล้วบ่
เฮ็ดแบบใดครับ
ขึ้นได้ครับ
ก็สิสุกแล้วบ่เอา
ขึ้นบ่เอาขึ้นบ่
อืม
โอ้ไปแท้มื้อนี้
อืม
จั่งใดเป็นเชฟ
แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ ได้ของแซ่บแล้ว
แล้วพี่น้องสุกแล้ว
เดี๋ยวเราไปไปเปลี่ยนบรรยากาศมองกินใหม่เนาะเฮาเนาะ
เออ
ย่างหม้องนี้แล้วไปกินอีกหม้องนึง อืม
มื้อนี้ได้เป็นลูกน้องเพิ่นเลย
อืม
เพิ่นได้ปลา
ปลาเฮาได้ปิ้งแน่นี่
เถียงเพิ่นก็บ่ได้
อืม
ก็เบิ่งกล้องหน่อยแม่
ใส่จักเทื่อ
<laughs> นี่
มาเบิ่งปลาเนาะ
เออ
โอ้ให้แท้
แต่ที่เดี๋ยวเฮา ปั๊บ
สุกแล้วครับบาดนี้
สุกแล้วบาดเนี่ยไปเฮาบาดเนี่ย
เอา
ย้ายย้ายดากไป
เออ
หาบรรยากาศแซ่บๆกินแซ่บๆนี่มันทางเที่ยว
หาห่มนั่งกินก่อนอยู่นี่มันแดด
อืม
เกะกะทางรถ ดำนาบัดจักหน่อย
ลืมโมซาร์ทมาพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยหลายครับ มันอาจจะบ่เรียบร้อยเนาะแต่ว่ากระยะมันอยู่ข้างหน้าเนาะ พอเจ้าศาสตร์มามันครับ
อืม
แต่ไรอ่ะมันลืมเนาะ อ๋อนั่นน่ะนี่ถ้าเราปูนะ ถ้วยยังลืมเลย เอาไว้ของนำเลย กินใช้ก็ได้
กินแบบ
ชิว
ทำมาหากิน กิน
ครับครับเนื้อปลาเนี่ยก็สุดยอดเลย อ่ะ อืม
มันเป็นป่าซี่พี่เด้อครับ
อืมปลาซีบุพี่
มา
แซ่บๆไปแล้วเออมาครับมากินน้ำกัน
อืม
อืม
เพิ่นว่าอาทิตย์หน้าสิเอาคักตัวนี้วะเจ้าเอาละปลานิลวะ
อืม
ก็แล้วป่า
อืม
โอ้เพิ่นว่าสิเอาปลาคอวะ
อืม
ปลาคอ
กินเลยบ่ต้องยอมเพราะเขาจะปิ้งใหม่อยู่แล้ว
อืม
กินน้ำบะโลด ก็ปิ้งไหม อืมทานเราก็มี
ปลาคอเมื่อเพิ่นสิเอาไปปิ้งอยู่บ้านเพิ่นเด้เพิ่นว่า ปลาคอเขาเก่งว่าซั่นเพิ่นว่า เก่งกว่าปลาโดว่ะ
ครับ อืม
ก็บ่จักเลย
มาเล่นนะตัวน้อย ไอ้รุ่นเนาะ
โอ้ตะกี้ข่อยมาโดดน้ำกำนี่ได้เออโดดปวดทั้งเทิง
อืม
เออ
ตัวรุ่นพม่าเรียกไม่นี่หว่า
อืม
ไม่ได้มาเที่ยวดอกแต่วันนี้มันไปกรุงเทพเด้ส่วนมากเวลามันอยู่ในกรุงเทพหลายกว่า
อืม
ชีวิตวัยรุ่นน่ะอยู่ในกรุงเทพหลายกว่าเฮา แต่มันเข้ามาแล้วมันอยู่บ้านแล้วมันเฮาก็อยาก เที่ยวอยากเล่นอยากเบิ่งหันเบิ่งนี่
เออ
ไปเนาะ
เออ โอ้ย แถวเฮานี่แฮ่งหลาย หลายอย่างอยู่เลย เดี๋ยวไปเพิ่นก่อนแล้วค่อยสิ
อืม
ปีกอัน อันนั้นหางปลาให้เจ้าที่เพิ่น
อืม
เดี๋ยวอยู่ทางหัว
ขี่มันเหมือน
แต่อยู่ทางนี้มันใครอยู่ดอกมันอยู่ คนละบ้าน ดีเลย
อืม
ทางคน <laughs>